เอางี้เทศกาลวันวาเลนไทน์เนี่ยคือประเทศไทยจะเป็นประเทศที่หาดอกกุหลาบยากมาก
อ่าใช่
แล้วก็แพงมาก ครับ ผมก็ โชคดีที่เพื่อนผมเขาเป็นร้านดอกไม้ผมก็ สั่งเพื่อนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก่อนหน้างานบอกว่า วันนี้ไม่ว่ายังไงมึงต้องมีดอกไม้ให้กูหนึ่งช่อ งบไม่จำกัด
โอ้โห
งบไม่จำกัด ขอให้สวยพอ
อืม
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ขอให้สวยเพราะว่าบางทีผมเห็นแบบ ช่อใหญ่แต่มันไม่สวยเงี้ยมันก็ไม่ฟินเนี่ยแต่ช่อเล็กบางทีก็ไม่สวยก็มีแต่ว่าผมบอกงบไม่จำกัดเพื่อนขอสวยพออะไรเงี้ยเราส่งมาให้กูวันที่14โอเคแล้วก็ เราเพื่อนก็ส่งมาให้ แล้วก็เข้าใจบางทีคือรู้สึก เอาจริงส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่ว่าเข้าใจเพื่อนเพราะว่าดอกไม้มันหายากจริงคือเจาะจัดมาได้ช่อแค่นั้นวันวาเลนไทน์ก็โอเคขอบคุณเพื่อนมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็หาโอกาสให้เขาครับ
แต่แฟนๆบอกว่าแบบเห็นที่เขาเอาไปตีราคากันอะเขาบอกช่อนั้นอะ6,000 7,000ถึงปะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วบอกให้คือให้ QR code เพื่อนไปว่ามึงโอนเอ้ยมึงให้กูโอนกดเท่าไหร่มึงก็กดเลย